สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้ค่ะ จุ๊บนำเมนู Red Velvet Roll Cake มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเมนู Red Velvet ค่ะ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากสไตล์เดิมๆเนาะที่เป็นคัพเค้กหรือว่าเป็นก้อนเป็นปอนด์แต่ว่าอันนี้จุ๊บจะทำมาเป็นเค้กโรลกันค่ะ แล้วก็ในส่วนผสมตัวข้างในนะคะ จุ๊บจะไม่ได้ใช้เป็นครีมชีส จุ๊บจะใช้เป็นครีมสดแทนค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบครีมชีสเนาะตัวนี้อาจจะตอบโจทย์ได้แล้วก็อร่อยด้วย ยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเมนู Red Velvet Roll Cake กันเลยค่ะ แป้งเค้ก ไข่ไก่ น้ำตาลทราย ผงโกโก้ นมสด เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมที่2กันเลยค่ะ ส่วนผสมที่2สำหรับเมนูเค้ก Velvet Roll Cake มีดังนี้ค่ะ วิปปิ้งครีม น้ำตาลไอซิ่ง และสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำตัว Red Velvet Roll Cake กันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะใช้เป็นเนื้อสปันค่ะ แบบผสมขั้นตอนเดียวเสร็จเลย จุ๊บจะใช้วิธีคือตีไข่กับน้ำตาลทรายขาวบนน้ำร้อนค่ะ เพื่อที่จะให้ไข่อะค่ะฟูขึ้นมากกว่าเดิมเนาะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันนี้น้ำร้อนจุ๊บอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าร้อนมากนะ เอาให้แบบพออุ่นเราพอจับได้แบบจับแล้วมือไม่สะดุ้งอะค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวเลยค่ะ ตีให้ขึ้นฟูเลยนะคะ ใช้ความสปีดสูงอะค่ะ พอได้เนื้อแบบนี้แล้วค่ะ ก็คือจุ๊บจะตีแล้วก็ ขึ้นฟูแบบนี้เลยเนาะ เนื้อจะเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ จุ๊บจะเทนมตามลงไปเลย แล้วก็ตีอีกนิดเดียวค่ะ แค่พอเข้ากันประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บจะเอาโถอันนี้ออกจากน้ำอุ่นเนาะ แล้วก็จะตีด้วยตะกร้อกับของแห้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวส่วนผสมของแห้งกันเลยเนาะ อันนี้เป็นแป้งเค้กที่จุ๊บร่อนแล้วค่ะ แล้วก็ผงโกโก้ร่อนแล้วเหมือนกัน จุ๊บจะเอา2อันนี้รวมกันเลยค่ะ ใช้ช้อนคนให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะนำส่วนนี้ค่ะ ไปผสมกับตัวไข่ที่เราตีเมื่อตะกี้เลย ในขั้นตอนนี้จุ๊บจะใช้ตะกร้อในการตีนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะไล่ฟองอากาศได้ง่ายง่ายกว่าการใช้ตัวเครื่องไฟฟ้าตีอะค่ะ เพราะไม่งั้นถ้าเวลาเราโรลเค้กเนาะ เราจะเห็นเป็นฟองอากาศเยอะค่ะ แล้วเนื้อมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผสมจนเข้ากันเลยค่ะ พอได้แบบนี้ละ อันนี้เป็นไข่ไก่ที่เราตีตะกี้เนาะ เทลงไปเลยค่ะ แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ในขั้นตอนเนี้ยค่ะ ก็คือจะสำคัญนิดนึง ก็คือเวลาถ้าสมมติเค้กจะนุ่มหรือไม่นุ่มจะอยู่ที่ขั้นตอนนี้เลย ตอนเวลาเราโฟอะค่ะ ค่อยๆโฟไม่ให้ฟองอากาศมันขึ้นเยอะอะค่ะ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมที่2เลยค่ะ ค่อยๆคนให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปคนอันนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ จุ๊บจะใส่สีแดงค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายเลย อย่าตามใจชอบเลยค่ะว่าเพื่อนๆชอบสีมากหรือสีน้อยเนาะ จุ๊บจะชอบประมาณนี้ ให้มันเข้มๆหน่อยนึงจะได้เหมือนเรดเวลเวท แล้วก็ลองคนดูค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆคนนะคะ อย่า คนแรงค่ะ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจุ๊บก็จะไปใส่พิมพ์เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บจะมาโชว์วิธีใส่พิมพ์เนาะว่าใส่ยังไง ค่ะ พอคนส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จุ๊บก็จะใช้พิมพ์อันนี้ค่ะในการทำโรลเค้ก จุ๊บได้ปูกระดาษไขเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยทาเนยขาวบางๆเนาะ แล้วก็ตามด้วยกระดาษไขค่ะ เกลี่ยให้เรียบเลย พอเราได้อันนี้เสร็จแล้ว ค่อยๆเทลงไปเลยนะคะ สูตรนี้จะไม่มีเป็นพวกส่วนผสมของไขมันนะคะ ดังนั้น เนื้อเค้กที่ได้ออกมาจะไม่ขึ้นฟูมากค่ะ เพื่อนๆต้องพยายามเกลี่ยเค้กอะค่ะ ให้เท่ากันทุกรอบทุกด้านเลย ทุกด้านของพิมพ์อะค่ะ ใช้เป็นสปาตูล่าก็ได้นะคะ ค่อยๆเกลี่ยเข้าไป เนี่ยค่ะ เนื้อเค้กจะเนียนมาก จะไม่ค่อยมีฟองอากาศ เพราะเราไม่ได้ใช้เป็นตะกร้อแบบเครื่องไฟฟ้าค่ะ ใช้เป็นตะกร้อมือเนาะ ค่อยๆเกลี่ยไปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะ จุ๊บจะเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 170 องศาค่ะ 10-12 นาที ได้แบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจุ๊บจะเอาเข้าเตาอบค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็เป็นเค้ก Red Velvet Roll นะคะ ที่จุ๊บอบเสร็จจากเตาแล้ว อุณหภูมิ 170 องศาค่ะ ใช้เวลาประมาณ 12 นาทีเนาะ จุ๊บเอาออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะรีบเอากระดาษไขอะค่ะ ปูทับข้างหน้าแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะ จุ๊บแซะตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆแซะตรงขอบๆเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราต้องรีบทำนิดนึงค่ะ เพื่อที่ไม่ให้เนื้อเค้กของเราอะค่ะ ทิ้งไว้ในพิมพ์นาน แล้วเดี๋ยวมันจะมีเหงื่อ แล้วเดี๋ยวเวลาโรลอะค่ะ เราจะโรลไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วอย่างนี้จุ๊บก็จะวางตะแกรงลงเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเค้กออกมา นี้เลย นี่ค่ะ พอได้เค้กออกมาอย่างนี้แล้วก็เอากระดาษไข วางลงค่ะ แล้วก็ลอกเค้ก ลอกกระดาษไขอันนี้ค่ะออก ดึงออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ตรงตะแกรงให้ เย็นลงแป๊บหนึ่ง แต่ว่าตอนพักลงตะแกรงอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆต้องเอากระดาษไขคลุมทับหน้าเค้กด้วยค่ะ เพื่อที่ไม่ให้หน้าเค้กแห้งค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราวางทิ้งไว้แบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวไส้กันค่ะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาโรลเค้กกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตีตัวครีมสดนะคะ สำหรับใส่เป็นสำหรับเขาเรียกว่าอะไร ใส่ในไส้เนาะ ของตัว Red Velvet Roll Cake ค่ะ ตัวนี้จะไม่ได้ใช้เป็นครีมชีสนะคะ จะใช้เป็นวิปปิ้งครีม แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งค่ะ จะไม่เลี่ยนแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวจุ๊บจะเทวิปปิ้งครีมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ตีให้ตั้งยอดแข็งเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตีเสร็จแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ โอเคค่ะ จุ๊บก็ตีวิปปิ้งครีมตั้งยอดแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บจะนำตัววิปปิ้งครีมแช่เย็นแป๊บหนึ่งให้เซ็ตตัวเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาโรยเค้กกันเลยค่ะ ค่ะ พอจุ๊บแช่ช่องฟรีซเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเอาตัววิปปิ้งครีมค่ะมาปาดหน้าแล้วก็มาโรยเค้กกัน อันนี้ที่จุ๊บวางกระดาษไขไว้ค่ะ ค่อยๆลอกออกเลยค่ะ ตัวข้างหน้าจะติดออกมาด้วยเนาะ ในส่วนด้านเนี้ยค่ะ เราจะเอาเป็นส่วนข้างหน้า แล้วเดี๋ยวเราจะทาครีมตรงข้างในนี้กัน เอาแบบนี้แล้วค่ะ ถ้ายังมีอย่างนี้อยู่เราใช้มือค่ะ ค่อยๆเกาให้เขาหลุดออก แต่ถ้าตรงนี้หลุดออกไม่หมดไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเวลาเราโรลอะค่ะ ตรงช่วงนี้จะไม่เห็นอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงตรงกลางอะค่ะ พยายามออกให้หมดเลย ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับเค้กกัน นี่ ดึงเศษเค้กที่เหลือค่ะ ดึงทิ้งออกให้หมดเลย เราจะดึงเค้กอะค่ะ ให้อยู่ช่วงประมาณนี้ เวลาโรลจะได้ง่ายขึ้น ประมาณนี้เนาะ ปาดวิปปิ้งครีมเลยค่ะ อย่าเอาขึ้นมาเหนือมากนะคะ ให้เหลือไว้นิดนึง แล้วก็เหลือตรงช่วงนี้ไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราปาดตรงนี้หมดเลย เวลาม้วนเนื้อวิปปิ้งครีมอะค่ะ จะทะลักออกมาได้ ประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เหลือช่วงขอบไว้หน่อยหนึ่ง ก็ใส่ส่วนที่เหลือเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาโรลเค้กกันเลย อย่างที่จุ๊บบอกเนาะ เหลือตรงนี้ไว้นิดนึง เนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆจับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยม้วน เนี่ยค่ะ ค่อยๆกดอย่างนี้ ก็ม้วนลงไปแบบนี้เลย แล้วก็จับอย่างนี้ค่ะ ให้แน่นๆไว้ ประมาณนี้ โอเค ให้ได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จับอีกด้านหนึ่งนะคะ มาไว้อย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวโรลเค้กอันนี้ค่ะ เข้าช่องฟรีซให้เนื้อเค้กเซ็ตตัว แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัว Red Velvet Roll Cake เนาะที่จุ๊บเอาออกจากตู้เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ จุ๊บแช่เย็นไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงอะค่ะ แต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากให้มันแข็งกว่านี้ก็สามารถแช่ข้ามคืนได้เลยนะ เพราะว่าเวลาตัดจะตัดง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดตัวโรลเค้กกันเลยค่ะ จุ๊บดึงกระดาษออกก่อน ก็ดึงตัวกระดาษไขออกด้วย นี่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องตัดตัว ตัดช่วงหัวกับช่วงท้ายก่อนค่ะ ตัดมันทิ้งไปเลยค่ะอันนี้ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะตัดส่วนนี้อันหนึ่ง นี่ค่ะก็เป็นตัว เค้ก นี่ค่ะก็เป็นโรลของเราหน้าแบบนี้เลย เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปตัดส่วนที่เหลือให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะ ค่ะ อันนี้จุ๊บก็ตัดตัว Red Velvet Roll Cake เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่ชอบทาน Red Velvet แต่ว่าไม่ชอบทานตัวครีมชีส อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยเพราะว่าเราใช้ครีมสดแทนค่ะสำหรับอัตราส่วนและวิธีทำนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์เลยค่ะ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย